สบายดีสบายดี FC เบิดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาว โดยเปิดภาพมาตอนนี้เนาะก็ยังบ่ทันได้ไปทางใดทุกคน แต่ว่ากำลังสิไปเนาะมื้อนี้ก็สิพา FC ไปอัปเดตเรื่องราวข่าวๆของ น้องหม่อมเพิ่นคือเก่าทุกคนเลยก็มีทางช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งเนาะที่ว่าได้ไปถ่ายทำน้องเพิ่น ว่ามีการปิดอกปิดใจไปแล้วว่าซั่นเนาะ เป็นแนวใดความจริงเป็นแนวใดก็ทางสาวเปียงเองก็สิได้เข้าไปโอ้ลมหรือว่าไปหาทางน้องหม่อม เพิ่นแล้วก็ไปถามจากปากเพิ่นนั่นแหละเนาะว่า ความจริงเป็นแนวใดเนาะทุกคน โดยปิดใจแท้บ่ปิดใจย้อนหยังเนาะ โดยเป็นแนวใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุนเปี่ยงได้เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวบุนเปี่ยงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ โดยถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกคนเลย บรรยากาศมื้อนี้ก็ค่อนข้างว่าดีอยู่เนาะ ทุกคนเปิดภาพมาก็อยู่กับน้องหม่อมเพิ่นเนาะสบายดีเด
สบายด้
อ
ี
โดยสบายดีน้องเพิ่น
โดย
เติมมานี่ก็งามคือเก่าเนาะ
โดย
<laughs> เป็นอะไรคือว่าเปิดใจใหม่นี่ทันได้ฮอดอาทิตย์ซ้ำเนาะ
โดย
มีข่าวมาว่ามีหนุ่มมาปิดใจแล้วแม่นบ่นังล่ะ
ก็แม่นอยู่
อ๋อปิดใจแล้วตอนนี้นะ
โดย
เอาเป็นแนวใดคือว่าปิดใจไปแล้ว
เพิ่นบอกให้ปิดก็ปิด <laughs>
ได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วบ่
ก็เห็นแล้ว
เฮ้ย <laughs> รู้จักกันได้จักมื้อเลยน้องล่ะ
กะวานนี้
รู้จักกันเมื่อวานนี้เลย
โดย
เพิ่นให้เจ้านี่เห็นหน้าเพิ่นอยู่แม่นบ่
โดย
หล่อบ่
ก็รออยู่
<laughs> เออ หล่ออยู่เพิ่นว่าเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> เอ้าคุยกันทางใดบัดนี้
ทางเฟซของเอื้อย
โอ้โทรศัพท์เอื้อยเพิ่น
โดย
หรือว่าโทรศัพท์พี่สาวเพิ่นเนาะ
โดย
อืมๆ คุยกันหาก็ได้คุยกันเมื่อวานนี้บ่น้องล่ะ
โดย
มื้อนี้ได้คุยกันแล้วบ่มื้อนี้
ก็ได้คุยอยู่
โอ้โทรเช้าโทรเย็นเลย
โดย
<laughs> เพิ่นเฮ็ดหยังให้เราแบบมั่นใจ ที่แบบว่าอยากปิดใจกับเพิ่นน้องล่ะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้
สิซื้อโทรศัพท์ให้
โดย
อืม คือน้องเองก็บ่มีไผอยู่แล้วเนาะ
โดย
เป็นคนที่แบบว่า ถ้าฮักไผก็ฮักจริง
โดย
คือบ่มีไผเลยบ่นอกจากอ้ายเพิ่น
ก็บ่มีไผเลย
อ้ายเพิ่นเป็นคนบอกเองบ่ที่ว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้น้อง
โดย
โดย <laughs> FC เนาะทุกคนกำลังทำความรู้จักกับน้องหม่อมเพิ่นอาจจะบ่ทันแล้วตอนนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าอ้ายเพิ่นให้ปิดใจเจ้าก็พร้อมปิดใจแล้วแม่นบ่
โดย
อืมอืมอืมฮู้บ่ว่าเพิ่นเป็นหนุ่มทางใดหนุ่มไทยหรือ
โคราชเพิ่นว่า
หนุ่มโคราช
โดย
หนุ่มไทยเนาะ
โดย
<laughs> ไทยอีสานบ่หรือว่าเพิ่นเว้าไทยล้วนเลย
ไทยเพิ่นเว้าอีสานก็ได้เพิ่นเว้าไทยก็ได้
เออแสดงว่าเพิ่นเป็นไทยอีสานเนาะ
โดย
อืมเวลาน้องคุยกับเพิ่นนี่เว้าภาษาไทยบ่เจ้า
ภาษาลาวคือกันแหละ
<laughs> เพิ่นก็เข้าใจอยู่เนาะ
เพิ่นก็เข้าใจอยู่เพิ่นว่า
อืมอืมอืมก็ดีใจนำน้องเพิ่นทุกคนเลยก็เบิ่งทรงเพิ่นนี่ก็ทรงสิฮักเฮาอยู่บ่น้องล่ะ
ก็คงสิรักอยู่
อืมเพิ่นโสดอีหลีบ่
เพิ่นว่าเพิ่นโสดเพิ่นว่า
แบบว่าบ่เคยแต่งงานเลย
เพิ่นก็เคยมีอยู่เพิ่นว่า
เออทรงเพิ่นสิฮักอยู่ติน้องล่ะ
โดย
อืมนอกจากเพิ่นคุยกับเจ้าแล้วนี่เพิ่นได้คุยกับไผอีกบ่
เพิ่นว่าบ่ได้คุยกับไผเพิ่นว่า
อืมรู้จักกันได้แนวใดอันนี้เจ้ากับเพิ่นนี่
งานทางช่องสาวหล้าน้อย
โอ้สาระน้อยติดต่อให้บ่
โดย
อืมอืมอืมเอาบัดที่หนุ่มยูทูบเบอร์อันนี้ซั่นน้องล่ะ
<laughs> ก็ยังบ่รู้
เออคือความหมายนี่แบบว่าคนใดฮักจริงหวังแต่งนี่แม่นพร้อมเอากับคนนั้นแม่นบ่
โดย
อืมเอื้อยเพิ่นว่าแนวใดเอื้อยเจ้า
เอื้อยเพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นว่า
เออที่ว่าสิมีคนฮักนะ
โดย
อืมเพิ่นบ่ได้แบบขัดข้องหยังบ่
บ่ มีแต่ว่าดีใจนำเพิ่นว่า
อืม เออ <laughs> ป้ามาไวแบบมาไวไปไวเนาะ <laughs> หาก็มาเปิดใจใหม่วังหนึ่งนี่เนาะทุกคน
โดย โดย
แล้วก็มีคนมาปิดใจเลย
โดย
รู้สึกแนวใดน้องหลาแบบ
รู้สึกว่าแบบดีใจ
อืมที่ว่ามีคนมาสนอกสนใจนะ
โดย
อืมอืมอืมเพิ่นเว้าสิเอาโทรศัพท์ให้มื้อใดน้องล่ะ
เพิ่นว่าประมาณจักเท่าใดลืม <laughs> เพราะว่าบ่ได้ฟังคักปานใด
เออมีแต่เพิ่นเว้ากับข่าวว่าสิเอาโทรศัพท์ให้บ่
โดย เพิ่นว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้
อืมอืมอืมประมาณนั้นเนาะทุกคน
โดย
<laughs> ได้เห็นหน้าเพิ่นแล้วก็ทรงสิรับได้อยู่แม่นบ่เจ้ากะ
โดย
อืมประมาณจักปี
เพิ่นบ่ได้บอก
บ่ได้บอก
โดย
แบบเฮาเบิ่งเพิ่นนี่รุ่นเดียวกับเฮาบ่หรือว่ารุ่นอ้ายรุ่น
มาก็รุ่นอ้าย
อ้ายพู้นเนาะ
โดย
อืมอืมอืมประมาณรุ่นอ้ายเพิ่นว่า <laughs> เออเอื้อยเพิ่นก็ได้เห็นอยู่บ่หน้าน้องเคย
ก็เห็นอยู่
จักว่าสาวบุนเปียงเว้าสิถึกหรือบ่ถึกเนาะทุกคน
โดย
เว้าหยอกน้องเพิ่นว่าหน้าน้องเขยว่าซั่น <laughs> ว่าที่น้องเขยในอนาคตถ้าว่าเป็นไปได้เนาะ
โดย
เพิ่นว่าสิมาหาตัวจริงอยู่บ่
เพิ่นว่าเพิ่นคาเวียกเพิ่นน่ะ
เพิ่นได้มาซ้ำ
โดย
ช่วงนี้นี่ยังแบบคาเวียกอยู่ประมาณนี้บ่
โดย
เจ้าถามไปเองบ่หรือว่าเพิ่นบอกเลย
เพิ่นบอกเอง
มื้อเช้านี้คุยกันหรือว่าเพิ่นโทรมาหานี่ตอนจักโมง
เพิ่นก็สวยๆมาเพิ่นมาเรือนลุ่มเพิ่นก็โทรมาหา
โอ้ไปเฮือนลุมพู
โดย
และเพิ่นโทรมาทางเอื้อยเจ้าอยู่เฮือนเทิงพี้
บ่น้องเอาโทรศัพท์ลงไปบ่มีเน็ตแหละเลาขึ้นมาพี่เลาโทรหา
เอ้ย <laughs> ได้คุยผ่านโทรศัพท์เอื้อยก็ยากยากแน่เนาะ
<laughs> โดย
บางทีก็เพิ่นแบบเพิ่นบ่อยู่เนาะเราก็อาจจะบ่ได้คุยกันแล้วก็เลยว่าสิออกมาแจ้ง
โดย
FC ก่อนเนาะ
โดย
ว่าตอนนี้ก็ได้ปิดใจไปแล้ว
โดย
ถ้าว่าสมหวังหรือว่าบ่สมหวังก็อย่าลืมมาแจ้ง FC เด้อน้องละ
โดย
เพิ่นก็ลุ้นคือกันเนาะ <laughs> เออน้องเพิ่นก็คือว่าแหล้วผู้เจ้าผู้งามแบบเป็นสาวขึ้นทุกมื้อทุกมื้ออะนะทุกคน
โดย โดย
<laughs> คุยกันก็โดนอยู่บ่เลย
ก็บ่โดนปานใด
เวลาเว้ากับเพิ่นก็น้องหลาก็เว้าหลายอยู่บ่
บ่ได้หลายปานใด ลางเทื่อก็ฟังเพิ่นเว้า
<laughs> ในความคิดของน้องนี่เวลาคุยกับอ้ายเพิ่นนี่อ้ายเพิ่นเป็นคนแบบใด
เพิ่นก็เป็นคนดีอยู่เพิ่นว่า อยากได้หยังก็สิตามใจเพิ่นว่า
เพิ่นเว้าหั้นนะ
โดย
โดยวางแผนอนาคตกันไปฮอดขั้นใดแล้ว
ก็ยังบ่ได้ว่าปานใด
<laughs> มีแต่ว่าประมาณแบบใดแบบอ้ายให้น้องปิดใจได้บ่ประมาณนี้บ่
โดย
แล้วน้องตอบเพิ่นไปว่า
ได้
โดย <laughs> เออประมาณนั้นเนาะทุกคน
โดย
ปิดใจเพื่ออ้ายเพิ่นคนเดียวเลย
โดย
เป็นหนุ่มโคราชเนาะ
โดย
ชื่อเสียงเรียงนามนี่ยังบอกบ่ทันได้บ่
โดย
โดยอ้ายเพิ่นยังบ่ทันแบบพร้อมออกสื่อบ่
โดย
เพิ่นว่าแนวใดกับเจ้า
เพิ่นยังว่าเพิ่นยังบ่อยากบอกชื่อ
แบบว่ายังบ่ทันออกอยากออกสู่โลกโซเชียลเนาะ
โดย
<laughs> เออมื้อนี้น้องหละบ่ได้ไปไสบ่ซะ
ก็บ่ได้ไป
ไร่นาตะกร้านี่เด้
ก็ยังบ่ได้ไปฮอดนา
<laughs> ตื่นเต้นบ่สิมีแฟน
ก็ตื่นเต้นอยู่
อืม <coughs> ก็รอลุ้นไปนำกันเนาะทุกคน
โดย
ว่าน้องเพิ่นสิ่งที่เพิ่นหนุ่มไทยเนี่ยเว้ากับน้องไว้นี่ เว้าประมาณใดแบบ นอกจากว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้แล้วนี่เพิ่นมีการวางแผนแบบใดแน่น้องละเพิ่นเว้ากับเจ้า
เพิ่นบอกให้คุยเพิ่นผู้เดียวบ่ให้คุยกับไผ
โดย ให้คุยกับเพิ่นผู้เดียว
โดย
แล้วเพิ่นสิซื้อโทรศัพท์ให้นำหลัง
โดย
อืม บัดนี้ต้องถามเบิ่งตัวจริงแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ทรงเพิ่นสิแบบว่าเว้าจริงทำจริงอยู่บ่
ก็ส่งอยู่
อืมอืมอืม แบบวางแผนไปฮอดแบบสิมาอยู่นำบ่หรือว่าสิเอาไปอยู่นำ
เพิ่นว่าให้อยู่พี้ก็อยู่อยากไปพู้นก็ไปเพิ่นว่า
เพิ่นตามใจเลย
ตามใจน้องเพิ่นว่า
อืม รูปร่างหน้าตาเพิ่นนี่ก็ยังผู้จบผู้งามผู้หล่ออยู่บ่
ก็โลอยู่
<laughs> หยอกน้องเพิ่นเนาะทุกคน คือน้องเพิ่นก็เคยเว้าในหลายๆคลิปว่ารูปร่างหน้าตาอิหยังก็บ่เกี่ยวหั้นนะเนาะก็เลยถามหยอกน้องเพิ่นไป
โดย
เออ แล้วมื้อนี้ก็คือถ้าอ้ายเพิ่นโทรมานี่ก็ได้คุยตลอดเลย
โดย
เพราะว่าบ่ได้ไปทางใด
โดย
อืมอืมอืม น้องคิดว่าแนวใดสวัสดิ์ถ้าว่าเอาผัวนี่อยากไปอยู่นำผัวบ่หรือว่าอยากให้ผัวมาอยู่นำ
อยากให้ผัวอยู่นำ
อืม เป็นแนวใดคืออยากให้ผัวมาอยู่นำ
อยากมาเลี้ยงพ่อแม่
อืม ถ้าสมมุติว่าเพิ่นมาบ่ได้สิเฮ็ดแนวใดซะน้องล่ะ
ก็อยู่บ้าน
<laughs> เออในความคิดก็อยากให้เพิ่นมาอยู่นำเนาะ
โดย
มีเวียกหลายบ่อยู่บ้านเราน่ะ
ก็บ่ได้มีเวียกหลาย
<laughs> พาสมมุติเพิ่นมาอยู่นำนี่สิพาเพิ่นเฮ็ดหยังน้องล่ะ
ก็มีแต่เกี่ยวข้าว
เออ <laughs> เกี่ยวข้าวดำนาเลยเนาะ
โดย
<laughs> มีธุรกิจแนวอื่นบ่
บ่มี
แบบว่าแนวแบบทำมาค้าขายที่หาเงินได้หั้นนะ
บ่มี
<laughs> บ่มีเนาะ
โดย
เออ ก็ประมาณนั้นเนาะทุกคน <laughs> คือแบบว่าเวียกงานก็บ่ค่อยหลายเนาะ
โดย
คือหลักๆก็อยากให้เพิ่นมาเฮ็ดดำไร่ดำนาช่วยซื่อๆถ้าสมมุติว่าเพิ่นมาดำนาช่วย
โดย
แล้วเรียบร้อยแล้วก็ ช่วงเวลาที่ว่าว่างเนาะถ้าข้าวสุกข้าวหยังจั่งซี้
โดย
เราก็ไปอยู่ฝั่งนั้นก่อนแบบนี้หั้นนะเนาะ
โดย
ก็ได้เนาะ
ก็ได้
<laughs> น้องเพิ่นยิ้มอย่างเดียวมื้อนี้นะ <laughs> ดีใจแรงบ่
ก็ดีใจอยู่
อืม ถึงว่ามันยังสิบ่ เชื่อเนี่ยยังบ่ทันเห็นเนาะตัวจริงเนาะ
โดย
หรือว่าเห็นแล้วบ่ตัวจริง
ก็เห็นแล้ว
แบบความหมายว่าแบบเพิ่นเฮ็ดตามที่เพิ่นเว้าได้แล้วบ่
โดย
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เพิ่นเว้าว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้แล้วก็ อิหยังอีก
ซื้อโทรศัพท์ให้แล้วบ่ให้คุยกับไผ
ตอนนี้เพิ่นซื้อให้หรือยัง
ก็ยังอยู่
ยังบ่ทันได้เป็นจริง
โดย
น้องหล่ายังบ่ทันได้เป็นจริง
โดย
<laughs> แต่ดีใจไว้แล้วแม่นบ่
โดย
<laughs> นอนหลับอยู่บ่เมื่อคืน
ก็ดับอยู่
เออ <laughs> ย้านว่า นอนเรือนใดเมื่อคืนนี่
นอนเรือนเอื้อย
โอ้ เออๆได้จักมื้อจักคืนแล้วนอนอยู่เรือนเทิง
ก็ได้สองมื้อ
บัดเรือนลุ่มเด้แอนนาสินอนกับไผซะ
เทื่อก็นอนกับแม่กับเอื้อย
อยู่เรือนลุ่มนะ
โดย
อืมถามว่าเพิ่นบ่มีหมู่เลยเจ้าไปนอนเป็นหมู่บ่
โดย
โอ้เออๆได้หยังกินข้าวกินน้ำน้องล่ะ
แกง <laughs> กินข้าวลวกหมี่
เออ <laughs> คือว่าแกงว่ะ <laughs> นี่ขึ้นว่า <laughs> แบบว่า อันแกงมีบ่สิว่า <laughs> เออซื้อมีอยู่ร้านค้าใกล้ๆนะ
โดย โดย
อืมปัจจุบันแม่เพิ่นเข้ามาบ้านแล้วบ่
ก็เข้ามาอยู่ เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ลางเทื่อก็มาลางเทื่อเพิ่นก็นอนนา
อืมแบบว่านาเรานี่ก็ค่อนข้างว่าไกลแม่นล่ะว่าน้องล่ะ
ก็ไกลอยู่
อืมแบบเวียกงานนี่นอกจากเกี่ยวข้าวแล้วมีหยังอีกแหน่ที่แบบต้องไปเผาอยู่นา
ลางเทื่อก็เผาหมาก หมากหุ่ง หมากถั่ว
โอ้ปลูกหมากหุ่งหมากถั่วไว้ขายนี้
โดย
แล้วต้องได้ไปเผาสิบ่
โดย
ป๊าแต่แม่เพิ่นบ่เมื่อยหลายเติบบ่เพื่อไปฮอดนี่
ก็เมื่อยอยู่
<laughs> เซาจักเทื่อจั่งฮอด
ลางเทื่อก็เซาสองเทื่อ ลางเทื่อเลาก็บ่ได้เซา
ป๊าเก่งอีหลีเนาะ
โดย
<laughs> ไผสิมาเป็นลูกเขยนี่ต้องเก่งกว่าแม่อันแม่เฒ่าเลยเนาะทุกคน <laughs> เอออืมแล้วมื้อใดที่ว่าไปกับเจ้านี่ก็ย่างปกติเนาะ
โดย โดย
อ๋ออือๆรถไถนี่เดะมันยังไปบ่ฮอดบ่ปัจจุบัน
ก็ไปฮอดอยู่
เป็นแนวใดคือบ่ได้เอาไปแล้ว
เพราะว่าพี่อ้ายไปแก่ข้าวอยู่นา
อืมอืมๆเพิ่นเอาไปแก่ข้าวแก่น้ำ
โดย
โดย <laughs> อืมอยากมืดๆเนาะทุกคน <coughs> มื้อนี้ก็ต้องพักผ่อนพักหยังคือเก่าคือเดิม
โดย
<laughs> เพิ่นออกไปนาแล้วบ่ซะแม่มื้อนี้นะ
แม่ออกไปแล้ว
อ๋อเออๆเพิ่นรู้แล้วบ่ว่ามีหนุ่มไทยมาปิดใจลูกสาวเพิ่น
เพิ่นก็รู้อยู่
เฮ้ย <laughs> ไวเนาะ
โดย
<laughs> เพิ่นว่าแนวใดน้องล่ะ
เพิ่นก็ อยากมีอยู่พู้น
อยากได้ลูกเขยอยู่
โดย
เพิ่นได้ขออนุญาตเว้ากับแม่เฒ่าเพิ่นแล้วบ่
ยังอยู่ ยังบ่ได้เว้า
ฮอดถึงขั้นแบบว่าเพิ่นชวนไปหลิ้นเรือนหลิ้นซานอยู่บ่
เพิ่นก็ชวนอยู่
มื้อใดแบบเพิ่นให้เราไปอิหยังนะ
มื้อใดเพิ่นว่างเพิ่นว่า
โอ้ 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 มื้อใดว่างแล้วสิบอกน้อง
โดย
อยากให้น้องไปหลิ้นเรือนหลิ้นซานเพิ่นแบบซี้บ่
โดย
เพิ่นอยู่กับไผน้องล่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่คนเดียว
ลูกเต้าบ่มี
มีอยู่ มีคนเดียวเพิ่นว่า
ลูกก็มีคนเดียว
โดย
เออ เพิ่นเคยแต่งงานมาแล้วเนาะ
โดย
จุดนี้นี่น้องละรับได้บ่ที่ว่าเพิ่นเคยแต่งงานมาแล้ว
ก็รับได้
ปัจจุบันนี้อยู่คนเดียวเพิ่นว่า
โดย
ถ้าเพิ่นชวนไปหลิ้นนี่ ไปบ่เจ้ากะ
ก็ไป
<laughs> เออ ไปคนเดียวบ่
ไปกับเอื้อย
เออ <laughs> เป็นแนวใดไปคนเดียวหรือบ่ได้เลย
บ่กล้าไป
ยังบ่รู้ทางไปเนาะ
โดย
<coughs> เพิ่นยังบ่ทันออกจากบ้านยังบ่เคยแบบไปทางไกลเอาง่ายๆกันเนาะทุกคน
โดย
น้องหลาได้ชวนเพิ่นมาเล่นเรือนเจ้าอยู่บ่ซะ
ก็ชวนอยู่
เออ มื้อใดเพิ่นสิมา
เพิ่นว่าหยุดงาน
โอ้ หยุดงาน
โดย
<laughs> จักยามใดเนาะ
โดย
<laughs> โดย ก็โอเคทุกคนนี่คือน้องเพิ่นนี่ก็ปัจจุบันนี่ก็ถือว่าปิดใจแล้วเนาะ
โดย
รอแต่ว่า รอฟังว่าอ้ายเพิ่นจะเฮ็ดได้ตามที่เพิ่นเว้าบ่เนาะ
โดย
อันนี้สมมุติเด้อน้องละเด้อ สมมุติว่าเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เด้อซะน้องละ
เฮ็ดบ่ได้ก็เปิดใจต่อ
เพราะว่าเราก็ยังบ่ทันรู้จักเพิ่นดีพอแม่นบ่
โดย
แต่ว่าตอนนี้นี่คือถือว่าให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเพิ่นไปแล้วเนาะ
โดย
จั่งได้มาปิดใจแนวนี้
โดย
ถ้าว่าฮอดมื้อฮอดวันแล้วก็เพิ่นบ่เฮ็ดตามที่ว่าเพิ่นเว้านี่แม่นเปิดใจใหม่บ่
โดย
<laughs> เออ เสี่ยงเนาะ
โดย
<laughs> ซ้ำเสี่ยงดวงทุกคน <laughs> โอเค โอเค ทุกคน ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาแวะเวียนมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่น
โดย โดย
แล้วก็มีข่าวดีพร้อม
โดย
มีแต่ว่าสิได้ขอตัวโจะคลิปไว้เนาะ มื้อหน้ามื้อในก็ค่อยว่ากันใหม่
โดย โดย
<laughs> โอเคบ่
โอเค
อย่าลืมบอก FC เด้อ
โดย
<laughs> สมหวังหรือว่าบ่สมหวังก็อย่าลืมบอกได้เลย
โดย
คือเรื่องราวของเพิ่นนี่หรือว่า ຮູບຮ່າງໜ້າຕານີ້ກໍໄດ້ເຫັນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຊື່ນີ້ກໍຮູ້ຈັກແລ້ວ.
ໂດຍ.
ພຽງແຕ່ວ່າອອກກ້ອງບໍ່ໄດ້ຊື່ໆ.
ໂດຍ.
ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເພິ່ນນີ້ກໍໄດ້ເຫັນແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ກະເພິ່ນກໍເປີດກ້ອງໃຫ້ເບິ່ງກໍໄດ້ເຫັນຢູ່.
ອາຊີບການງານກໍຖືວ່າຮູ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າ FC ເພິ່ນຖາມເຂົ້າມາວ່າ ນ້ອງຫຼ້າບໍ່ວ່າບໍ່ຮູ້ຈັກຊື່ ບໍ່ຮູ້ຈັກສຽງ ບໍ່ເຫັນໜ້າເຫັນຕາ ຊິຄົບໄດ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຄົນນີ້ນີ້ຖືວ່າເຫັນເບິດເນາະ.
ໂດຍ.
ຕ່າງຄົນຕ່າງເຫັນກັນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີຫຍັງທີ່ວ່າເປັນຫ່ວງປານໃດເນາະທຸກຄົນ.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ສົມຫວັງເດີຄວາມຮັກຄັ້ງນີ້.
ໂດຍ.
<laughs> ຂໍໃຫ້ມີຄູ່ໄວໆ.
ໂດຍ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ ສາວປຽງ ແລະກະນ້ອງໝ່ອມເນາະ ຊິໄດ້ຂໍໂຕຈົບໄວ້ກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.